คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเคมาสวัสดีครับพบกับช่องของลุงสองนะครับเดี๋ยวลุงจะพาไปตีกอล์ฟของ PG กันหน่อยนะวันนี้นะก่อนจะพาไปตีกอล์ฟมาดูบรรยากาศในกลุ่มกันก่อนนะกระแสยังเหมือนเดิมนะกับมาจองเวนะชอบกันจริงๆเลยนะกับเกมนี้นะแล้วเช้าเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นมาจองเวหงุดหงิดกันแน่เลยในกลุ่มของเรานะจะเห็นว่าจากข้อมูลล่าสุดจะเป็นเกมที่แบบโอ้โหมีหลากหลายแนวเลยใครอยากแบบไหนใครต้องการเล่นแบบไหนลองมาหาเลือกมาลองจัดดูตามได้นะยิ่งปลายเดือนแบบนี้ยิ่งต้องมีสติในการเล่นหน่อยนะชอบเกมไหนก็มาลองเลือกมาลองหากันดูเองแล้วกันนะสำหรับลุงวันนี้ขอไปตีกอล์ฟหน่อยแล้วกันนะแต่ถ้าใครอยากจะมีกลุ่มแบบนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะทิ้งไว้ให้นะ เกมสายซื้อกับทุน 2,000 บาทเล่นยังไงดีนะ มาลองซื้อดูสักเบ็ด5เบาๆก่อน375มาถึงซื้อเลยปกติไม่ใช่นิสัยลุงเลยนะมาถึงซื้อแบบนี้อ่ะ ขอลองดูหน่อยขอลองดูหน่อย375ตีว่าซื้อไป400นะลองดูว่าลูกกงลูกก๊อฟจะตกยังไงกันนะ เติมป่าเดิม นานๆจะมาถูกใจซื้อเลยนะ เกมนี้แตกนอกได้ง่ายนะถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากไปลุ้นปั่นกันดีกว่า แต่วันนี้ขอขำๆดูซื้อก่อน2หมุนแรกไม่มีเหี้ยอะไรเลย3หมุนหายสนิท เอาแล้วมึงกูละหาเรื่องโอ้ถ้ามา2ดำแบบนี้ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากเอ้ยติดนี่ว่า3ตัวนี่ว่า หวดไปตัวเอแน่นอน โอ้ถุงก๊อปอ้ายได้ของแพงอีก มากันต่อยังขยับอยู่44แม่งได้ของแพงแต่มาไม่กี่ตัวคูณยังน้อย เจมาอุ้ยคูณกระจายลูกคูณ4ตีมาอย่างไงก็ติดอยากเห็นเป็นลูกกอล์ฟกับหมวกลูกกอล์ฟสวยเลยคูณ7มา84แม่งเอแถวหนึ่งมาดิเอแถวหนึ่งมาโอ้โหเอไม่ลงแถวหนึ่ง300กว่ามาแค่145ตอนนี้ยังต้องลุ้นอีก ยังต้องลุ้นอีกว่าจะจ่ายกันยังไง มา ปึ๊บ แม่ไม่ติด2หมุน นี่งะ ตรงนี้ทรงนี้แดกกูตั้งแต่ซื้อแรกเลยใช่ไหม ตรงนี้แดกตั้งแต่ซื้อครั้งแรกเลยนี่แหละเหตุผลที่ลุงไม่ค่อยซื้อตั้งแต่ต้นนะ ทางน้อยๆขอปั่นทำใจก่อนดีกว่า ซื้อปุ๊บออกมาทรงนี้นี่พาเซงนะ มาขอขยับกันที่เบ็ด10 50หมุน500 บาทเอาหายไป300ฮะตอนนี้ ไปได้ลุ้นกันเลยเว้ย โอ้โหติดเอาแก้ตัวกันแก้ตัวกัน เมื่อกี้375 750อ่ะถ้าซื้อรอบนี้ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะ อุ้ยมาสวยแบบนี้ ปึ๊บหมุนหนึ่งไม่ติดหมุนหนึ่งไม่ติดหมุนสองไอ้มาตัวเดียว แม่นะ <coughs> ยังโอ้โหเอลงสามมาลูก ยังอีกโอ้โหหกหมุน อันนี้ถ้าซื้อเราซื้ออยู่ที่ประมาณ750อ่ะลองดูว่าได้เท่าไหร่นะ ดีว่าเข้าฟรีได้ดีว่าเข้าฟรีได้แต่ไม่จ่ายนี่ แต่ไม่จ่ายเด้ปัญหา4ตัวมาเต็มๆ ภาพขอเป็นถุงมือ เอ้ยตัว A อย่างเยอะแม่งสีดำมาตัวเดียวนี่นะ48เองจ่ายน้อยจัด2หมุนสุดท้าย จ่ายน้อยจัดบอกเลย1หมุน โอ้ยอย่าซื้อเลยแม่งหน้าขนลุกถ้าซื้อ อุ้ยดอกนี้มาตัวเดียวไม่พอโอ้โหมึงดูถ้าซื้อ750ได้58นี่บ้าได้บ้าทานนั่นน่ะ เอาเว้ยแสดงว่าแม่งข้างในไม่ค่อยน่าสนุกแล้ว ลุ้นข้างนอกกันดีกว่าข้างในถ้าจ่ายแบบนี้มีแววชิบหาย3ตัวติดแน่นอนขอเป็นตัวแพงๆหน่อย ปึ๊บหมวกมาอุ้ยสวยอยู่คูณ3 30แม่งมันน่าจะไหลตัวคิวได้ต่อเมื่อตะกี้ มากันต่อ2ช่อง2ช่องไหลมาทีละนิดไอ้เคมาเต็มเต็ม <coughs> โอ้ยแป๊บเดียวหายไป 1,200 เฮ้ยแป๊บเดียวหายไป200กูพาทุนมา 2,000 กูไปจำของเมื่อวาน 3,000 อยู่ ปั๊บแม่สีดำมา2ตัวนี่แทบจะหมดหวังเลยนะ ถ้าจะมาขอมารวดเดียว3ตัวเลยดีกว่าอันนั้นน่ะติดชัวร์ แต่ถ้ามา2ตัวมันไม่ค่อยซ้ำให้เป็นตัวดำอีกไงนี่ถ้ามา1ตัวแบบนี้ก็ยากแล้วเหมือนกัน เคมาโอ้มา1ตัวลูกก๊อฟติดไหมไม่ติดแม่ง3 scatter อุ้ย scatter ทำทะลึ่งไปโพบอยอยู่เหมือนกันนะ โพบอยอยู่เหมือนกันนะ scatter เราอะ เคมาโอ้โห1ดำ อุ้ย2ดำ จ๋าคิดว่าแม่งจะไถได้ครบ3มาทีเดียว3ตัวจะติด ง่ายกว่าเยอะ ถ้ามาตัวเดียวเนี่ยหมดหวังอีกแล้วกูดูทรงเห็นไหมมาตัวเดียวแม่งหมดหวังจริงๆนะมันต้องมาทีเดียว3ตัวเลย70 2ตัวนี้แอบลุ้นได้อยู่แต่ยาก2ตัวก็ยากยากยาก แม่งทำไมวันนี้ปกติอะสีดำ3ตัวจะมา ค่อนข้างง่ายนะไม่ยากมากนะแต่วันนี้แบบ ดูแล้วแบบมา1ตัวมา2ตัวอยู่แหละแล้วก็ไม่ติดซะส่วนมากนะ ดูดิรอบนี้มา2ตัวนี่ลำบากเลยถ้า2ตัว โอ้โหทำไมตัวสีดำ วันนี้ดูยากว่า2ตัวนี่ยากอีก โอ้โหยากยากยากวันนี้เบ็ด10แทบจะไม่ได้ช่วยชีวิตอะไรเลยแทบจะไม่ ลุ้นน่ะพูดง่ายๆแทบจะหมดลุ้นเลยหลังจากเข้าฟรีไป1ครั้งได้ก็ออกดูมันมาแต่ละครั้งดิโอ้โหแทบไม่น่าเล่นเลยเว้ย แม่งหวังว่าเบ็ดที่3เดี๋ยวคงจะมีอะไรให้ตื่นเต้นนะ โอ้โหดูมันนิ่ง นิ่งหน้าขนลุก นิ่งหน้าขนลุก2ตัวนี้ยากอีก โอ้โห ไม่น่ามายุ่งเกี่ยวกับเบ็ด10เลย3ตัวติดแล้วครั้งหนึ่ง ตามเข้าไป ขยับมาใช้ตัวคูณแล้วขอแพงๆเหมือนกันได้เลยเอเต็มอยู่มาแล้ว48แม่งได้รอบเดียวเอง คิดว่าจะดูเดือดกว่านี้เคมาอุ้ย3ตัวนี้ติด แม่งลุ้นยากเหมือนกันนะนั่น เป็น10อุ้ยยังติดอยู่ช่วยไว้ได้อยู่หมวกมาช่องหนึ่งดิไม่ติด แม่งเอ้ยหากันต่ออีก มาติด3โอ้3 4ตัวรอบนี้ กลัวจะไม่ติดตัวเคที่ตัวเคขอเป็นตัวเค เป็นตัวเจนะแม่งลุ้นตัวเคตกมา1ช่อง2ไม่ได้ช่วยกูเลย2ตัวยาก2ตัวยากถ้าเป็นสีดำ2ตัวนี่ยากบอกเลยนะ ไปขยับกันต่อเป็นเบ็ด30มั่งเว้ย30 50หมุนเหมือนกันไป 1,500 1,500 1,500 1,500 1,500ช่วยอะไรได้บ้าง3ตัวดำอีกแล้วถุงมือลูกก๊อฟถุงมือลูกก๊อฟอย่างเดียวลูกก๊อฟมาอยู่คูณ3 216เฮ้ยมึงก็มีเดือดเหมือนกันนี่โอ้โห3 scatter ขาดไป1เอาไว้มึงก็มีเดือดเหมือนกันนี่ไม่ใช่มึงจะงอแงอย่างเดียว มาแล้วลูกกอล์ฟครบ3เหมือนกันแต่ตำแหน่งแม่งไม่สวยเลยว่ะ ติดไม่ติดวะอุ้ยรถเข็นซะด้วยคูณ380ถุงมือมาอีกคูณ3แม่คิวลงสลับตำแหน่งกับเคเฉย ยังต่อไปหาต่อไปหาต่ออุ้ยแป๊บเดียวเรากลับมาจะเท่าทุนนะ ทุนเรา 2,000 นะรอบนี้ ขยับไปขยับมาแอบสนุกอยู่เหมือนกันนะไปกันเรื่อยๆอ่ะ แม่ง2ตัว ไม่ชอบเลยเวลาได้สีดำ2ตัวนี่รู้สึกหมดหวังแบบนี้ก็หมดหวังเหมือนกัน วายกับ scatter ใครคนทำสีเดียวกันวะ10ลง2แม่งยากโอ้ยยาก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 ติดมาอยู่3ตัวพอดี10มา วายไป ปึ๊บมากันต่อคูณ3กินกันเรื่อยๆนะ38หมุน ลุงก็ยังไม่เปิดเทอร์โบนะลุงไปอุ้ย3ตัวนี้สวยเลยขอเป็น A ได้ไหมอ่ะ ขอเป็น A ได้เปล่า10มาโอ้โห A ลงช่องหนึ่งให้อยากได้ อยากได้อยากเล่น A ลงช่องหนึ่งลูกอยากได้อยากเล่นโอ้ช่องหนึ่งเหี้ยอะไรช่องหนึ่งเต็มอยู่ชิบหาย มันเป็นสีดำนะสีดำมันไม่ขยับไง ยังไปกันเรื่อยๆนะเท่าทุนอยู่ถ้าเท่าทุนแบบนี้เล่นได้เรื่อยๆยาวๆลูก ฟางเข้าไป ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา อย่าดุจนเวอร์วังก็เล่นได้กันยาวๆนะดีไม่ดีอากาศจะกลับมาชนะง่ายๆอยู่นะ อันนี้ขอแค่ดอกพริกนรกสักชุดเดียวพอเนี่ย <coughs> ถ้าจะพลิกก็พลิกช่วงนี้นะอย่าไปไกลกว่านี้นะไปไกลกว่านี้กลับมายาก2สีดำยาก อย่าไปไกลอย่าไปเกิน 1,500 ขอตามสัก500เบ็ด30นี่มีโอกาสกลับมาได้อยู่นะ เจมาไม่มีคำนวณเลย เคมาไม่มีดำเลย แน่นะ สาคำนวณซะเยอะแยะไม่ติดดำมาเลย คิวมาอุ้ย3ดำแม่งตำแหน่งน่ากลัวนั่นไงติดไม่ติด หัวชิบหายกลัวเป็นตัวอื่นเจมาสวยลูก10ลง3ไอ้ยา อุ้ย2 scatter ไม่ติด ไม่มาไม่มาไม่ติด พอเล่น 2,000 ไม่ค่อยตึงมือมากนะถือว่าขยับขยื่นกันได้ง่ายกว่าเวลาเล่นทุนเยอะๆนะ ถ้าเล่นทุนเยอะนี่อาจจะมีหัวร้อนซื้อง่ายๆไปแล้วนะแต่นี้เอาเว้ย ปัญหาได้ปั่นไปปั่นไปลูก1ดำยาก มีปั่นแล้วก็มีลุ้นไปถ้าแบบนี้ แม่ลูกคิวลง3หน่อยเอก ยากที่มันจะแบบติดตัวดำมา1หรือ2ตัวแล้วมันจะได้ตัวที่3นะค่อนข้างยากเลยแหละ ถ้าจะลุ้นเอากรอบดำอะลุ้นทีเดียว2ตัวแบบนี้แม่งลุ้นยาก เดี๋ยวลุงจะเล่นเบ็ด50เอาเป็นเทอร์โบมั่งนะ วัดดวงไปเลย30หมุน เจ็ดรอแล้ววัดเลยดีกว่า ไป ปึ๊บโอ้โหตัวเดียวยาก scatter แม่ง2ตัวยากอุ้ยติดเว้ยติดเว้ยแต่ว่า ติดเว้ยติดเว้ย4ตัว ลูกก๊อฟลูกก๊อฟทีเทิร์ดลูกก๊อฟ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 เคมาเอาก่อนคำนวณมาเอาหมด แหมไม่ไหล3 2 scatter 3 scatter ตุ้มเดียวเข้าฟรีมีไหม ตุ้มเดียวเข้าฟรีมีไหม ตุ้มเดียวโอ้โหตามเยอะ พอเล่นสักพักก็เริ่มอยากจะเอาทางลัดพอขึ้นทางลัด เจอแบบนี้อีกแล้วพอขึ้นทางลัดนะ พอขึ้นทางลัดก็โดนมันแดกอีกแล้วนะจ๊ะสุดท้ายไปเฝ้า lucky time รอบแรกกันเหมือนเดิมแอบเหนื่อยใจจังเลยแม่งขนาด 2,000 กูก็เสียดายนะไม่รู้เป็นอะไรนะ <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเดี๋ยวลุงเฝ้า lucky time อีกสักเกมหนึ่งโอเคไปละวันนี้บ๊ายบาย